ให้ฉันมารอเอาซะที่ป่าช้าหมาก็หอนเสียยกใหญ่ ว่าเป็นมันหอนจริงๆด้วยเว้ย เฮ้ยอยู่เฉยๆคงจะไม่ได้แล้ว แล้วเดินไปต่อที่ทางซ้าย มองไปฉันก็ตกใจว่าเอ้ยกระจกมันมายังไงว่าเอ้ยกระจกมันมายังไงธรรมดาในป่าไม่น่าจะมีเอชา เอชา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 น้อยแม่เออ นอกจากจะมีหมาหอนแล้ว ยังจะมีกระจกแปลกๆมาอีก กระจกนี้พิเศษนิดนึงมีพัดลมอยู่ข้างหน้าด้วย โอ้ อยู่เฉยๆคงจะไม่ได้แล้ว ลองเดินไปเช็คฝั่งนู้นสิ เอ๊ะเดี๋ยว ว่าเห็นอะไรไหม ผมว่าเห็นนะเงาอะไรดำๆผ่านไปเมื่อกี้ ไม่ได้ถ้าเกินอยู่คนเดียวอย่างนี้ถ้าปล่อยให้มันงงต่อไปหลอนตายแน่ ลองดูดิ เฮ้ยเอ๊ะ หรือว่า หรือว่ามันจะเป็นเงาของเรา เฮ้ยไม่ใช่อ่ะมันต้องพิสูจน์มันต้องพิสูจน์หาของก่อนหาของ อ้าวเจอแล้วเจอแล้วนี่ไงลูกบอล คราวนี้เรามันเสร็จแล้วแน่ต้องแกล้งมันดูสิถ้ามันเตะเหมือนเราอ่ะแสดงว่าตัวจริงถอยดูไปดิมาแล้วเฮ้ย ถอยหลังนิดนึงดีกว่า เอาละมือเดียวคงไม่ว่างต้องวางใหม่ต้องวางใหม่ เอาแล้วนะผมจะเอาใหม่เฮ้ยขึ้นแล้วขึ้นแล้วเฮ้ยเอาละ มันไม่ทันแน่สามสองหนึ่งลูกบอลมันไปแล้วเนี่ยมันเตะเราเนี่ยมันเตะเรามันมัน ก็ลูกบอลมันอยู่นู่นน่ะเฮ้ย แล้วมันเอามาจากไหนมันเอามาได้ยังไงเนี่ยเฮ้ยไม่เชื่อหรอกมันจะมาได้ยังไงเนี่ยลูกบอลเนี่ยมันจะมาได้ยังไง เฮ้ยต้องลองสักทีปุ๊บโอ้ยมีมือตามมาได้ไม่น่าเชื่อว่าจะทัน
เอิงเอ้ยเอิงเอ้ย สวัสดีจ้าฉันมาแล้วจ้า
เสียงอะไร
ฉันมาหาเพื่อนผู้ชาย
เฮ้ยใครวะน่ะ
เพื่อนฉันแล้วมันชื่อจ๊อบ
เรียกเราด้วย
อ๊อฟอ๊อฟอะไรก็กบไง
เฮ้ยอย่าเพิ่งฉันเป็นคนแต่ฉันไม่ใช่กบเออเอาแล้วคุณเป็นใคร
อ๋อ เอ้าข้าก็สายเชษเกิดแก้วเพื่อนเองไง
สัตว์หัดเชษเกิดแก้ว
เออ
นามนี้โอ้ยแว่นใช่ไหมโอ้ยแว่นโอ้ยโอ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นเกือบแล้วไงเกือบแล้วโอ้ยมานี่มานี่เดี๋ยวแว่นแว่นมานี่ก่อน
โอ้ไอ้จ๊อบโอ้ย
เมื่อกี้นะ ฉันเดินผ่านตรงนี้ไป
อืม
เห็นเป็นกระจกมีเงาดำๆเงาแปลกมากคือคือแปลกที่เงาเนี่ยเดี๋ยวข้าทำให้ดูใหม่ฝั่งฝั่งเอ้ยไม่ต้องฝั่งใหม่ดีกว่าข้าไปเลยดีกว่าปุ๊บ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 
เออ
เฮ้ย เงาหายไปแล้ว เฮ้ย แว่นตรงนี้เลยที่ข้าเห็นตรงนี้เลยเงามันมีเงาตอนแรกมีเงา
เอ็งจะบอกว่าเอ็งเห็นเงาตัวเองในกระจกใสเนี่ยนะ
กระเอาแล้วก็กระจกใสคืออะไรอ่ะ
อุ้ยกระจกใสเนี่ยมันมันไม่มีสารเคลือบ
ฮะ กระจกใสไม่มีสารเคลือบเหรอ
พอแสงจากวัตถุเนี่ยวิ่งเข้าไปกระจกตุ๊ดตุ๊ด
แสงวิ่งไปแล้วโอ้ยแสงวิ่งไปแล้วตอนนี้
ทำให้แสงนั้นอ่ะมันวิ่งผ่านไปเลย
แสงหายไป
ใช่
อ่ะแต่ข้าเห็นอันนี้จริงๆเลยข้าเห็นนี้ข้าเห็นนี้
อุ้ยที่เอ็งเห็นในกระจกเงาแล้ว
โอ้แล้วกระจกเงามันคืออะไรกัน
โอ้ยกระจกเงาเนี่ยนะ
ฮะ
มันจะต่างจากกระจกใสตรงที่มันมีสารเคลือบ
มีสารเคลือบเหรอกระจกเงา
อืมพอแสงจากวัตถุเนี่ยวิ่งไปตุ๊ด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 ถึงกระจกปั๊บ
เออ
ทำให้แสงนั้นน่ะสะท้อนกลับเข้ามาเข้าตาเราทำให้เราเห็นภาพเราได้
อ๋อ อะแต่ยังไงข้าก็ยังยืนยันว่าข้าเห็นตรงนี้จริงๆ
อุ้ยกระจกใสจะเห็นได้ยังไงเอ็งจะเขียนป้ายเหรอ
เฮ้ยเอ็งไม่เชื่อไหมโอ้ย เฮ้ย
อะ
เฮ้ยใครมาวะ อ้าวเฮ้ยไอ้นนท์แกมาช่วยฉันก่อนไอ้นนท์มาไอ้นนท์แกมาช่วยฉันก่อนพวกฉันเถียงกันเรื่องกระจกไง
พวกฉันทิ้งกันเรื่องกระจกไงโอ้พอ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 โอ้
พวกฉันเถียงกันเรื่อง ไง ไม่ให้อธิบายเลยเว้ยเอา เอาไอ้นนท์ เอ็งมาเอ็งมาทำอะไรวะ
เอา
ไอ้บ้านงั้นเองแล้วกันเองมาทำอะไร
เอาก็ข้าก็ตามเองมา โอ้
เอางี้เอาเอาเอางี้แล้วกันขยับมาข้างหน้านิดหนึ่ง
อ่ะ
ในฐานะที่ บรรยากาศข้างหลัง ค่อนข้างที่จะน่ากลัว
โอ้ย
นั่นไงล่ะเอาแล้วไง มืดมืดคลึมคลึมเทียนสลัวสลัวอย่างนี้ไฟติดน้อยน้อยอย่างนี้
แบบนี้เป็นแบบนี้ ไม่มีคนอย่างนี้
เป็นอะไรไม่ได้เลย
ไม่ได้
นอกจาก
ซ้ำกัน
สร้างการบ้าน บรรยากาศน่ากลัวนี้มันต้องเล่าเรื่องผี
โอ้ย
แว่นแว่น คราวนั้นเองเคยจะเล่าให้ข้าฟังอยู่เรื่องหนึ่งเรื่องอะไรนะ
เองจะฟังเหรอวะเออ
อุ้ยต้องฟังแล้วล่ะ
ผีข้าวมันไก่
ผีข้าวมันไก่งั้นจัดมาดิ
ข้าวมันไก่เอาเองเอานะ
อ่ะ
วันนั้นฉันเลิกงานนะตีสองท้องมันร้องว่าหิวข้าวมันไก่
ไปทำอะไร
เลยสั่งข้าวมันไก่แล้วก็ใส่กล่องกลับห้องอย่างว่องไวระยะทางต้องผ่านเนี่ยป่าช้าหมาก็หอนเกลียวฉันยิ่งเสียวใหญ่ครึ่งวิ่งครึ่งเดินเลยเผลอเปิดกองครึ่งวิ่งครึ่งเดินเลยเผลอเปิดกล่องอุ้ยตกใจร้องเสียยกใหญ่ไม่ให้ตกใจได้ยังไงไม่ให้ตกใจได้ยังไง
ป่า เฮ้ยเอ็งเปิดกล่องทำไม ไก่เรื่องอะไรทำไมวะ
เปิดกล่องไปเอาไก่หาย
หายไก่หายเฮ้ยเอ็งไปทำอะไรไก่หาย อยู่ดีไก่หายได้ไง เฮ้ย
ฉันเลยเผลอด่าละไอ้ผี
ผีอะไรผีเอ็งร้องให้ลงกรหน่อยผีเมื่อกี้
ฉันเลยเผลอด่าละไอ้ผีชาย
โอ้ยผีชายโหยก็จะด่าอะไรแน่มากนะด่าผีนะ
เวลาผ่านไปฉันเดินสักพัก
ไม่มีคนรู้ป่ะเนี่ย อ้าว
เวลาผ่านไปฉันเดินสักพักอุ้ยไฟดับฉันตกใจ
เฮ้ยไฟดับได้ยังไงอะไฟดับ
เอ๊ะไฟดับได้ยังไงเอ๊ะไฟดับได้ยังไงหรือไอ้ผีข้าวมันไก่
เฮ้ย